มา มาเก็บปลาใส่กันพี่น้อง เบิ่งตัวปลาเสื่อม โอ้ย ไข่เต็มท้องเลย เสื่อมใหญ่ นี่ เอาถังไว้นี่ นี่ เบิ่งตัวปลาเสื่อม โอ้ย คักคัก เดี๋ยวเก็บหอยก่อน อุ้ย ตื่นแต่เช้าสดชื่นมากเลยครับมื้อนี้เบิ่ง ข้าวได้น้ำฝนใหม่เนาะ ข้าวก็แตกงามเลยแหละครับ บรรยากาศเช้าๆ โอ้ย หน่อไม้ก็กำลังออกเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย บ่ได้มาโดน หน่อไม้ออกแซวเลย เริ่มยาวก็มีละ เบิ่งเนี่ย ยาวเติบแล้ว นี่ อันพอได้ก็พอได้อยู่ เดี๋ยวขากลับก่อนเนาะ จั่งสิมาหักเอา เบิ่งแน่นี่ อันกำลังโผล่ขึ้นจากดินอีกสองหน่อครับนี่พี่น้อง ว้าย ได้หน่อไม้แกงนำพร้อมแล้วมื้อนี้ โอ้ย หน่อนี่กำลังงามเลย นี่อีกหน่อหนึ่ง สองหน่อ เดี๋ยวหักเอาจักสี่ห้าหน่อก็พอแล้วเนาะ บรรยากาศยามเช้า โอ้ นกบินแซวเลยครับ มาถึงหน้าลีแล้วครับพี่น้องเอ้ย เดินมาเมื่อกี้ เป็นยังไง เป็นยังไง นู่น น้ำไหลเข้าไปทางหลัง โอ้ น้ำกำลังมาเลย น้ำแดง ไหลเข้าลีนู่น โอ้ย นู่นพี่น้องเห็นเนาะ โอ้ย ปลากองอยู่นู่นครับ โอ้ย ลีกะลีพังเนาะพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ทั้งดากลีพุ้นยังบ่ทันได้ซ่อมเลยครับ เปิดไว้ตั้งแต่หน้าแล้งพุ้นยังบ่ทันได้มาเฮ็ด โอ้ย ปลาใหญ่ออกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย อ๋อ <coughs> ผมลงมาก้นลีเลยครับพี่น้องเบิ่ง โอ้ย ปลา โอ้ย คักบ่พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง ปลาเสื่อม โอ้ ปลาเสื่อมใหญ่ นี่ นี่ ปลาเสื่อมใหญ่ ตาย ปลาขะแยง ปลาขะแยงก็หลายครับ ปลาขะแยงไข่เต็มท้องทั้งนั้นเลยพี่น้อง โอ้ย เบิ่ง เบิ่งนี่ ปลาขะแยง เบิ่งนี่ ปลาขะแยง ไข่เต็มท้องเลย โอ้ย ตาย ตาย โอ้โห ทางหลังลีก็พังเนาะพี่น้องเบิ่งเนี่ย ยังบ่ทันได้เฮ็ด เอา เดี๋ยววันหยุดเนาะ วันหยุดนี่เฮาก็จะมาเฮ็ดมาซ่อม เพื่อได้ปลาใหญ่ โอ้ย จังซี่ปลาดุกปลาค่อออกเบิดแล้วล่ะครับนี่ สิได้แต่ปลานี่ละ ปลากระเดิดแน่ ปลาตอง ปลาเสื่อม โอ้ แต่ปลาเสื่อมมีตัวงามเลย โอ้ย หมานๆ ได้ต้มแท้ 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 เบิ่ง นั่งนำด้านข้างๆ ด้านข้าง ด้านข้าง โอ้ย เดี๋ยวเก็บม่วนแท้ละ เอ้า เดี๋ยวผมสิเก็บเอาปลาก่อนเนาะ แล้วสิแยกบักหอยนำ นี่ ถุงเนี่ยผมเอามาใส่บักหอย หอยนาแน่ หอยไอ้นี่แน่นี่ มีแต่โตใหญ่ๆ เด้บักหอย ได้ก้อยคือกันบักหอยนี่ เบิ่งพี่น้อง ทำบักหอยนี่ก็เอาไปก้อยแน่ ตำต้มใส่ก็แกะใส่ก็ส้มตำเนาะ อุ้ย มันๆ มันๆ มา มาเก็บปลาใส่กันพี่น้อง เบิ่งตัวปลาเสื่อม โอ้ย ไข่เต็มท้องเลย เสื่อมใหญ่ นี่ เอาถังไว้นี่ นี่ เบิ่งตัวปลาเสื่อม โอ้ย คักคัก เดี๋ยวเก็บหอยก่อน เก็บไปเร็วบ่ได้เด้ครับ ปลากระแยงมันหลาย ปลากระแยงสิปักมือ นี่ นี่ ปลากระแยงเบิ่ง โอ้ โตใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ย แกงใส่น้ำส้มเนาะ ดูสิ เบิ่ง โอ้ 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 เงี่ยง เงี่ยงมันหลายนี่ต้องระวัง ปลาเนื้ออ่อนทั้งนั้น โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอา ฟ้าวเก็บเนาะ มันสิสาย ต้องสิไปเฮ็ดงานอีก ปึ๊บ